ขีดหน่อไม้เป็นเส้นๆ เส้นๆ นะคะ จะทำซุปหน่อไม้จ้า เป็นเส้นๆ ขีดหน่อไม้ ขีดหน่อไม้ <laughs> ขีดหน่อไม้ก่อน ขีดหน่อไม้ทำซุปหน่อไม้จ้า พอขีดเสร็จแล้ว ทำเป็นเส้นๆ เสร็จแล้ว แล้วก็ไปต้มใส่กับน้ำใบยะนางที่เราเตรียมเอาไว้เนาะ เป็นเส้นๆ เส้นๆ แค่นี้นะคะ